ไม่ได้กดปุ่มสตาร์ท
อะไร เสียง
เด็กมันไอ้ร้องคุยกันนั่นเล่นกันมั้ง
ว่าเจอหนูจะหนีหนูหนีออกมาข้างนอกแล้วหนูจะหนีเคอร์ฟิว
นี่จะหนีเคอร์ฟิว หนีเคอร์ฟิวเลยเหรอ
ค่ะ
เคอร์ฟิว
หนูจะหนีเคอร์ฟิว
ไม่ใส่ผ้าปิดจมูกเลยเหรอ
แม่ใส่หนูจะเอานิ้วมือให้ยาย
พุทธ 4 ทุ่มแล้วพุทธอยู่นี่เลยเด้อ
ยายกินหรือยังลูกอร่อยไหมกินมะม่วงอร่อยไหมลูก
เมื่อหนูยังไม่ได้กินสักคำเลย
อ่ะแล้วปาดไว้นะใครกิน
ฮะ
ใครกินยายการกิน
เราจะกินไม่ได้กินสุ่มจะกินไหม KFC อ่ะ
ว่าจุ่มขยำมา
ไม่กินแล้วกินดิให้เกินกินเลยเพราะว่าเขาอิ่มแล้ว
ว่าจุ่มค่ะ
อ้วนแล้ว
ทีนี้ไปจะกินไหมเนี่ย
เจ๊กินอีกแล้วเหรอ
ฟุตกำลังเจอดูกระจุ่มช้าเลยอะฟุตอะ
นะ
ช้าเลยเขากินกันแล้วฟุตเอ้ยเขากินกันแล้วฟุตเอ้ย
กิน
กินเกิน
กินด้วย
กินเกิน
กินด้วย
พุทธจะกินเนื้อหรือจะกินหนังกรอบ
กบกบ
เออจะเอาเนื้อจะเอานี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมพูดเอาไปเอาชิ้นเล็กไป
ไม่ได้กินด้านในอ่ะ
ไม่หนูชอบเผ็ด
อืม
เอาพุทธ
เอาชิ้นเล็กเล็ก ไม่ชิ้นเล็ก
เดี๋ยวขึ้นทำนี่ก่อน
โอ้โหหกเต็มบ้านเลย
ขึ้นเจ๊ผมเอาลองในถ้วยนี้ด้วย
เออ
อ่ะ เนี่ยชิ้นใหญ่ กินแค่นั้นน่ะไม่กินอีกเอาไปจะเอาอีกไหม หน้าหน่วย ไปเอามา โอเค
ก็กินเลยพูดกินไม่ได้หรอกมัน
เก็บเลย
เฮ้ย
ไม่กินละ
ชนเขาดิสวย
ก็เอานิดเดียวหนูกินไม่หมด
อันนี้ล่ะ กินไปก่อนเดี๋ยวเนี่ย กินเลยนะ เนี่ย
อะไร อะไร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 
หมดยัง ถ้าลูกชิ้นกินก็ไม่กิน
ไม่มีน้ำจิ้มหรอมีไหม เจ๊เอาไปล้างแล้วให้น้ำจิ้ม
อะไร
ผมไม่ชอบกินน้ำจิ้ม ผมมานั่งดูประจุมเนี่ย รถ
มันมาจับมือจมสั่นอยู่คิดดู เกินไป เกือบตาย
ประจุมเล่นจะตอนไหนเนี่ย
เล่นเสร็จมันมีเสร็จตอนไหนวะ
เล่นถึงตอนไหน
ก็จะพอแล้วเพราะจะทำงานแล้วเต็มแล้วเครื่องเต็ม
หมายถึงว่าประจุมอะเล่นตั้งแต่ตอนไหน
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
อ้าวเล่นเสียฟ้าสว่างหรือเปล่า
ไม่ ประจุมดู Netflix บ้างอะไรบ้างเบื่อๆนะ
ไอ้จิ๋วอย่าลงชนนะ ไอ้เอาไอ้นู่นเดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวไปนู่น
ภาคตามขึ้น ไปเดอะมอลล์ไหม
ไป
ไปยังไงเขาไม่เปิดแล้วเขาปิดอีกแล้ว
สัตว์
อย่าเขาปิดเทอมทั้งปีจริงเหรอ
อืม
อะไร
จริงอ่ะ
ทั้งปีใช่เลย
ปิดเทอมทั้งปีเหรอ
อืม
เขาปิดเทอมทั้งปีเลยเหรอ
ถึงสิงหาไม่เหรอ
หืม
ถึงสิงหา
จะไปซื้ออร่อยใจ
โหป่านนี้จะจบ ม.4 เทอมหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อร่อยมาก
ถ้าเขาจะปิดทั้งปีอ่ะ พูดเนาะ กูก็ได้เข้าโรงเรียนแล้ว
ไปสมัครเรียนเลย
ไปอยู่อนุบาลอะไร
เออ
ฮะ
เออ
อนุบาลหนึ่ง
ไอ้โรงเรียนอะไร
เขาให้เรียนออนไลน์พุทธ
อืมคุณต้องกดเองนะ
เรียนออนไลน์แทน
เรียนออนไลน์เหรอ
เออเรียนผ่านนะแท็บเล็ตอ่ะ
บ้านโรงเรียนเหรอพี่เจ๊ โรงเรียนผมไม่ให้เรียน
แต่หนูไม่มีแท็บเล็ต
อืม
เลย
เดี๋ยวเขาเอาแท็บเล็ตมาแจก อืม
ใจ
พูดถือมะม่วงทำไม
เอาไว้ให้ยายไหม
เราก็มีความเร็วนะ
เอาไว้ยาย
ก็วางไว้ก่อนเลย
มันก็เร็วเนาะ
ทำไมทำไมยายทำไมแม่ก็ต้องเอาน้องไปเรียนที่เดียวกับเพื่อนด้วยอ่ะ
อืม ฝากครูผมครับ ครูผมก็นี่แหละ
ใช่ไหม
ได้
เขาจะไม่รับใช่ไหม
ไม่ฝากดูมันเนี่ย เรียนตั้งสองคนแล้วต้องอีกคนนึงก็ไปเลย เวลาไปรับจะได้ไม่รับไกล
คุณอาบน้ำยัง
เหรอ
อ่า
อาบแล้ว
ใครไปรับ
แล้วไปล้างมือนะกินอ่ะ
ผมก็ไปรับได้แม่ก็ไปรับได้รับได้ทั้งบ้านเลย
อยู่ตรงไหนมห้า
สามแยกปากแหง
อันเนี้ย
ก็ตรงเข้าไปเลยสุดเลย ที่มีอูจอดรถบัสอยู่ด้านหน้า
ตรงใต้สะพานเลยเหรอ
กินหน่อย
ใช่ตรงไปเลย
อืม
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆ
พี่เจไม่รู้เหรอ ใหญ่ๆไปเลย
พูดเดินกลับบ้านก็ได้เหรอพุทธโรงเรียนใกล้ๆเอง
อืม
เอาเลยเอาเอาเอา นี่คนนี้สวยมาก
แล้วมาแตะประจุมนะ
แต่
แจ้ฟุต
กูแกล้งประจุมนะ อยากให้ประจุมอยากให้ประจุมตายนอนใช่ไหม
ฟุตอยากโดนฟุตอยากโดนเบิร์ดไปล่ะเบิร์ด
ก็จะ ไม่ได้อะไร
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดแบดแบดแบดเบิร์ดเบิร์ด
ทุบอะไร
หนุ่มเล่นแล้วเบื่อไหม
อะไร
เกมนะ
อะไร
เล่นแล้วเบื่อไหม
อ๋อก็เฉยเฉย
ผมเล่นนานไม่ได้หรอก ผมเล่นบ่อย
ก็เลยเป็นอย่างนั้นเพราะเกิลมีตัวเลือกเยอะไงเกิลเล่นเล่นพวก Fortnite เป็นไงก็จุ่มเล่นไม่เป็นไง
ผมเลิกเล่นแล้ว ไม่เล่นเกมใหม่ๆเล่นแต่เกมเก่าๆ
เออเหรอเมื่อกี้เห็นเล่นอยู่เลยนะจ๋า
เล่นเกมรถดีฟเนี่ยนะ
ท่าน
เล่นกับตาไง ออนไลน์
น่าอะไรกันเมื่อเช้าก็ได้เล่นอันนี้เกมมือไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะ
บ้านะ เมื่อเช้ากูจะไม่ตื่นมันตื่น10 โมง
โอ้โห ตื่นสายนะเนี่ยเด็กจะไปโรงเรียนทันไหมเกินเลยเนาะ
ทัน
แล้วก็จะเอากระดูกใส่นี้ก็
ทันสิ
ครับ
แม่ฟังเรื่อง
นี่อะไรท่าไก่อะไร
ก็ ตื่นสายก็
อันนั้นของผม
อีก็จะไปกินตีแดดเลย
เอาไปซื้อแป้ง
ซื้อแป้งมาทำอะไรกัน
แป้งมาหมดก็ต้องซื้อแบบพี่เจ
มา
แป้งหมด
ตอนเช้าก็จะตื่นสายอีจะไปตีแบดไม่ทันเลย
อะไร ตอนบ่ายไม่ตอนเช้าตอนเย็นๆอ่ะ
ก็ ตอน
เรารู้ยัง เรารู้ยังว่าเขาไม่ให้เอาขวดนมไปโรงเรียนรู้ยัง
เย็น
แล้วจะได้ไหมล่ะ
กินน้ำกล่องไม่น้ำถุงให้
เออ
พวกกินไปไหม
เย็น
เดี๋ยวลองกลับคิดถึงบ้านไม่ใช่คิดไหนคิดถึงขวดนม
กลับได้บ่าย 2อ่ะคุณอ่ะ
โอ้ยพูดจ๋า
กลับได้ไปสองเลย
ไปโรงเรียนต้องร้องหาแม่แน่เลยร้อง
ถ้าเกิดมารับนะ พี่ก็เลือกเรียนเวลานั้นพอดี
ร้องหายาย
แต่หนูถึงบ่ายสองเลย หยุดตื่นตั้งแต่บ่ายสองเลย หยุดตั้งแต่บ่ายสอง
พูดไม่ได้รู้เรื่องกับเขาหรอก
ขอให้ฟุตนอนกลางวันนะ คุณจะนอนไหม
นอน
ฮะ
นอน
ไม่ใช่วิ่งหนีเอาไปเล่นหามาเล่นนี่
ใจ ก็นิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้
หนูห้ามตีเพื่อนนะ
ฟังจะไป
ไปไหน
กินน้ำ
เนี่ยน้ำ
น้ำจะอยู่ข้างฝากินแล้วก็ทิ้งกินขว้างนะพุทธนะเดี๋ยวให้เอาน้ำจากบ้านมากินนะกินทิ้งกินขว้างเนี่ย แบ่งพี่เกิ้ลกินด้วย
ผมไม่ค่อยกินน้ำ กินทีผมกินหมดขวดเลยนะ
กินข้าวมันก็ต้องกินน้ำดิ
เนี่ยผมกินขวดนั้นน่ะบางทีกินแบบ หมดเลย
ทำไมล่ะ
หรอจ้ะ
ไม่รู้เป็นอะไร
ทำไมล่ะ
เวลาเอาปากออกก็ไม่อะเอาอีกแค่นิดนึง
เก่ง
นิดนึงนิดนึงจนหมดน่ะ กินน้ำเยอะๆมันดีนะพี่เจ๋อ
นี่เห็นก็กินอาบน้ำอยู่นะ
กินน้ำเยอะดีไหม
ดี ตั้งใจจับเต็มท้องเลยนะ
เพิ่งจะไปอ่ะ
ไป นี่มันไปแป้งเลยกับแบบนี้
พุธ ยายให้มาซื้อแป้งก็ยังไม่ซื้อ
แป้ง แป้งอะไร ฮะ แป้งอะไร ถ้าก็ไปซื้อดิแป้งอะไร
คุณจะไปไหม
ไป
โอ
จะหก้ ว่าจุ่มไปจะมา
เล่นนานแล้วบลเมอเกิน
บอกแล้วมัน